แต่สาเหตุหลักที่มันได้เนี่ยก็มาจากตัวส่วนของตัว turbocharge ซึ่งเป็นเทอร์โบ2 stage นะครับหรือ bi-turbo เนี่ย สวัสดีครับ พบกับรายการ Turbo Talk by WorldtechEngineering กันเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในส่วนของการอัปเดตนะครับสำหรับเทอร์โบแล้วก็ไส้กลางของ Ford นะครับพวก Ford Ranger กับพวก Mazda BT 50 Pro เนี่ยนะครับซึ่งในตอนแรกนี่นะครับเราจะมาคุยถึงเรื่องตัว Turbo 2.0 เรื่อง bi-turbo ก่อนนะครับและส่วนตอนที่2เนี่ยเราค่อยจะไปพูดกันในส่วนของตัว Ford 2.2 3.2 นะครับที่ผ่านๆมา ทีนี้ในส่วนของตัว bi-turbo 2.0 เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็มีเกริ่นคร่าวๆไปแล้วนะครับเมื่อEP ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดในรายละเอียดลึกเชิงลึกเข้าไปอีกนะครับว่าคงจะต้องทราบให้ท่านทราบประวัติกันนิดนึงก่อนว่าในส่วนของตัวเทอร์โบ bi-turbo ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเทอร์โบตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาโดยทาง BorgWarner นะครับที่เยอรมันซึ่ง BorgWarner เนี่ยได้ทำเทอร์โบล็อตแรกๆเนี่ยส่งให้กับ Ford ที่อังกฤษนะครับเพื่อใส่เครื่อง 2.2.0 ตัวเนี้ย ทีนี้ต่อมาเนี่ยทาง Ford เนี่ยเขาได้ย้ายโรงงานผลิตนะครับเครื่องยนต์เนี่ยจากอังกฤษเนี่ยย้ายไปที่อินเดีย เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง BorgWarner เนี่ยบังเอิญเขาก็มีจอยเวนเจอร์บริษัทร่วมทุนอยู่ที่อินเดียนะครับชื่อ Turbo Energy ทางโรงงาน Turbo Energy เนี่ยก็เป็นผู้รับหน้าที่ผลิตเทอร์โบตัวเนี้ยส่งให้กับ Ford ที่อินเดียอีกทีหนึ่งแล้วหลังจากนั้น Ford ที่อินเดียก็ส่งเครื่องยนต์ทั้งตัวเนี่ยคือเครื่องตัว 2.0 เนี่ยเข้ามาที่เมืองไทยนะมาประกอบที่โรงงาน Ford ที่ระยองนะครับ ทีนี้ในสเปคของเทอร์โบตัวนี้นะครับถ้าดูนะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของตัวเทอร์โบนะครับตัว bi-turbo ที่เราพูดกันนะฮะเรียกว่าเป็น 2 stage R2S ของ BorgWarner ที่เราเรียกกันนะครับ มันก็จะเป็นเทอร์โบที่มี High Pressure นะเป็นเทอร์โบตัวเล็กคือตัว High Pressure ตัว Low Pressure นะครับ แล้วจากนั้นก็จะมีชุด Bypass Valve นะครับแล้วก็มีพวก Actuator พวกStep Motor Control โดยเทอร์โบตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูสเปคนะครับที่ แรงม้าที่มันทำได้เนี่ยในตัว 2.0 ตัวนี้คือ 210 แรงม้านะครับแล้วก็ torque ที่ 500 นิวตัน ทีนี้เรามาดูว่าในส่วนเครื่องยนต์ขนาด 2 ลิตรนะครับที่สามารถทำได้ถึง 500 นิวตันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมากนะครับสำหรับเครื่องแค่ 2 ลิตรแต่สาเหตุหลักที่มันได้เนี่ยก็มาจากตัวส่วนของตัว turbocharge ซึ่งเป็นเทอร์โบ2 stage นะครับหรือ bi-turbo เนี่ยซึ่งแน่นอนว่ามันมีการสร้างแรงบิดเนี่ยให้ค่อนข้างเยอะสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับทีนี้ที่ผ่านมานะครับ3 ปี 4 ปีที่ Ford เริ่มจำหน่ายตัว Turbo Raptor นะครับก่อนหน้านี้มาเนี่ยจนถึงขณะนี้นะตั้งแต่ปี 22 ถึง 23 เนี่ย ทาง Ford เองเนี่ยก็จับเอาเครื่อง 2.0 ตัวเนี้ยใส่เข้าไปในตัว Ford Ranger นะครับ รวมถึงพวกรถ Everest นะครับ Ford Everest ที่เป็นเครื่อง 2.0 bi-turbo ตัวเนี้ยซึ่งตามหมายกำหนดการที่เราทราบมาคือ Ford เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ตัวเนี้ยไปถึงปีประมาณ 2026 นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันผ่านมาตรฐานยูโร 6 แล้ว เพราะฉะนั้นมาตรฐานยูโร 6 เนี่ย มันสามารถจะครอบคลุมนะครับเครื่องยนต์ตัวเนี้ยไปได้ทุกที่ในทั่วโลกในปัจจุบันนี้สำหรับเรื่องมลภาวะนะครับเอาละทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากรถหมดประกันเนี่ยแน่นอนว่าท่านเจ้าของรถแรปเตอร์หลายๆคนเนี่ยนะฮะที่หมดประกันไปแล้วเนี่ยมักจะมีปัญหาว่า เทอร์โบเกิดเสียหายหลังระยะ รับประกันเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเนื่องจากในตลาดเนี่ยมันไม่มีอะไหล่นะครับที่เอาไว้ขายเพื่อซ่อมสำหรับเทอร์โบตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกค้าจำเป็นต้องซื้อเทอร์โบเนี่ยยกชุดนะครับจาก Ford ทั้งตัวเลยซึ่งแน่นอนราคามันก็ค่อนข้างสูง นะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยเรามองว่าตั้งแต่ปี 2022 ไปเนี่ยปริมาณของรถ Ford เนี่ยนะครับมันจะมีมากขึ้นเพราะว่ามันจะอยู่ทั้งในตัวถัง Everest แล้วก็ในตัวของรถ Ford Ranger ตัว 2022 ตัวใหม่ๆที่ออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนของ เครื่องยนต์นะครับหรือจำนวนรถจำนวนเทอร์โบเนี่ยแน่นอนมันมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุนี้นะครับเราก็ติดต่อไปทาง Turbo Energy ที่อินเดียนะครับแล้วทางเขาก็ได้แต่งตั้งเรานะครับให้เป็นตัวแทนนะจำหน่ายในส่วนของเทอร์โบนะครับรวมถึงการบริการเทอร์โบชุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ทาง worldtech เราเองเนี่ยเราเป็นตัวแทนแต่งตั้งของ BorgWarner อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น บริษัท Turbo Energy ซึ่งเป็น Joint Venture ของทาง BorgWarner เนี่ยเขาก็ได้รับการแนะนำจากทางเยอรมันว่าโอเคควรจะตั้งทาง worldtech เราเพื่อมาดูแลนะสินค้าตัวนี้แทนที่จะไม่มีใครดูแลนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้คือว่าทาง worldtech เราเองเนี่ยเราได้เริ่มสั่งอะไหล่เข้ามาบริการสำหรับเทอร์โบตัวนี้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าในเทอร์โบ bi-turbo ชุดนี้เนี่ยนะครับมันมีชิ้นส่วนหลักๆอะไรบ้างนะครับถ้าเราดูจากในรูปนะครับเราจะเห็นเลยว่า ตัวเทอร์โบนะครับที่เป็น high pressure เนี่ย มันจะมีไส้กลางนะครับซึ่งเรามีการสั่งตัวไส้กลางนะครับของตัวเทอร์โบตัว high pressure ที่เข้ามาแล้วนะครับเรามีเทอร์โบในส่วนของตัว low pressure นะครับซึ่งเป็นเทอร์โบตัวใหญ่เนี่ย เราก็มีไส้กลางมาบริการแล้ว นอกจากนี้สิ่งที่มันมีเสียเพิ่มอีกก็คือในส่วนของตัว step motor นะครับที่มีเราเรียกว่า e-actuator เนี่ย ตัวนี้เราก็มีสั่งเข้ามาบริการแล้ว รวมถึงนะขี้แปรผันชุดนี้เนี่ยมันจะอยู่ในตัว high pressure ซึ่ง ที่เราทราบมาก็คือมันมีปัญหาพอสมควรเนื่องจากว่า มาตรฐานของเทอร์โบตัวนี้มันเป็นมาตรฐานยูโร 6 เพราะฉะนั้นในขณะที่โรงกลั่นบ้านเราเนี่ยมันทำได้แค่อยู่มาตรฐานแค่ยูโร 4 แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นบางคนที่ไปเติมน้ำมันเนี่ยหรือบางคนไปเติมน้ำมันถูกเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหากับเทอร์โบก็คือมันจะเกิดความร้อนที่มันเผาไหม้ไม่หมดนะครับแล้วมันก็ติดค้างอยู่ในตัวขี้แปรผันทำให้ขี้แปรผันเนี่ยเสีย นะครับซึ่งตัวนี้เห็นค่อนข้างบ่อยมากเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการสั่งขี้แปรผันชุดนี้มาแล้วนะครับจากนั้นก็จะมีชุด เราเรียกว่าเป็น vacuum นะครับ actuator โดยที่มี ชุด positioning มีเซ็นเซอร์นะครับวัดตำแหน่งนะครับอีกชุดหนึ่งซึ่งตัวนี้ก็มีโอกาสเสียแต่อาจจะไม่มากนะครับรวมถึง ชุด vacuum control เหมือนกันนะครับในส่วนตัวนี้ที่เป็นตัว control ในส่วนของตัว turbo low pressure นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราก็มีแผนที่จะสั่งเพิ่มเข้ามาแต่โอกาสที่มันจะเสียอาจจะน้อยหน่อย รวมถึงชิ้นส่วนอื่นๆนะครับที่อาจจะจำเป็นต้องการอย่างเช่นพวกประเก็นนะครับพวกประเก็นพวกน็อตพิเศษบางรุ่นบางตัวนะครับทาง worldtech เองก็จะสั่งเข้ามานะครับมา บริการให้กับท่านลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ความเสียหายของเทอร์โบตัว bi-turbo ตัวนี้นะครับแทนที่ท่านจะต้องเข้าไปที่ Ford เนี่ยเพื่อไปซื้อ ทั้งชุดยกชุดเลยก็คือเทอร์โบ คู่นึงเลยมาทั้งเขาควายเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสูงท่านสามารถถอดนะครับแล้วก็ถอดส่งมาที่เรานะครับหรือจะให้อู่นะครับ อู่ฟอร์ดที่ท่านรู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับส่งเข้ามาเราจะตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนนะฮะเฉพาะส่วนที่เสียให้ซึ่งค่าใช้จ่ายนะครับก็จะไม่สูงมากนักนะครับจากจุดนี้เพราะฉะนั้น ในปัจจุบันก็คือท่านสามารถที่จะพึ่งในส่วนของการ service อะไหล่ของทาง worldtech เราได้เพราะว่าเราจะเป็นตัวแทนแต่งตั้งนะครับของโรงงานผลิตเทอร์โบชุดนี้มาเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่ ตัว Ford ตัว 2.0 ตัวเนี้ยนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นตามมาอีกจุดนึงก็คือว่า อินเตอร์คูลเลอร์ที่มันติดตั้งอยู่เนี่ยนะฮะมันเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ที่ผลิตในประเทศซึ่งอย่างที่เราเคยพูดกันในก่อนหน้านี้แล้วว่าสมรรถนะของอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะฮะมันจะ การเขาเรียกการแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับของครีบแบบของครีบในอินเตอร์มันไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะทำมาก็คือถ้าท่านดูนี่คืออินเตอร์ตัวอินเตอร์ของตัว Raptor นะครับซึ่งมันจะต่างกับ อินเตอร์ตัวเก่าก็คือที่ท่อมันนะฮะมันจะเป็นกิ๊บนะครับเป็นกิ๊บล็อกขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือตอนนี้เนี่ยเราได้สั่ง ตัวไส้ของ Garrett นะซึ่งมีขนาดเหมาะสมนะครับที่จะมาใส่แทนตัว Raptor เพียงแต่เราจะต้องทำฝาครอบเพิ่มเข้ามานะครับซึ่ง ตัวอินเตอร์ตัวนี้นะครับก็คงจะถึงในเมืองไทยที่เราสั่งจาก Garrett ไปก็อีกสักประมาณสักเดือน2เดือนนะครับแล้วหลังจากนั้นคิดว่าภายใน3เดือนเนี่ยเราคงจะมีอินเตอร์นะครับที่ใส่แทนนะครับพร้อมกับเพิ่มสมรรถนะนะครับในส่วนของตัว bi-turbo นี้ขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าเนื่องจาก การ boost ของเทอร์โบชุดนี้ค่อนข้างสูงคืออยู่ที่ระดับประมาณสัก30 ปอนด์ เพราะฉะนั้นเมื่อ30 ปอนด์นะครับในขณะที่อินเตอร์เนี่ยตัวเดิมเนี่ยมันเป็นอินเตอร์ค่อนข้างเล็กนะครับการถ่ายเทความร้อนเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควร หลังจากที่ท่านเปลี่ยนอินเตอร์นะครับแน่นอนเลยว่าสิ่งที่ท่านได้ก็คือ1เนี่ยการเผาไหม้ที่ดีขึ้นเพราะว่าอากาศมันจะเย็นแล้วก็หนาแน่นมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะได้แรงบิดและก็แรงม้าเพิ่มขึ้นมานะครับโดย สบายๆเลยก็คือได้เพิ่มขึ้นมาจากการที่เปลี่ยนอินเตอร์คูลเลอร์แค่นั้นเอง และอีกจุดหนึ่งที่เราอยากจะเน้นหรืออยากกำชับอีกทีคือว่า อย่าไปยุ่งกับเทอร์โบนะครับทั้งตัว low pressure high pressure นะครับเพราะว่า ไม่มีประโยชน์ที่จะไป modify ตัวเทอร์โบหรือไปอัปเกรดเทอร์โบเพราะว่าเราเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า เทอร์โบตัวเล็กเนี่ยนะครับตัว high pressure เนี่ยมันจะต้องติด boost ค่อนข้างเร็วที่ประมาณ 800-900 รอบ ทันทีที่ท่านไปขยายมันใหญ่ปุ๊บรอบมันจะขึ้นช้าทันทีก็คือกลายเป็น turbo lag เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเทอร์โบตัว low pressure ใบพัดมันก็มีขนาดโตพอสมควรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนที่เราวิ่งสูงสุดใช่ไหมครับคุณจะมีลมจากใบพัดทั้งสองตัวเนี่ยเข้าไปเลี้ยงเครื่องซึ่ง อัตรา air flow เนี่ยมันเพียงพอเหลือเฟือสำหรับ เครื่องยนต์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่ท่านอาจจะช่วยก็ได้ก็คือท่านอาจจะไป remap เพื่อโอเคไปจัดการเกี่ยวเรื่อง คันเร่งไฟฟ้านะครับให้มันเหยียบแล้วมันดีขึ้นนะครับหรืออาจจะเพิ่มน้ำมันเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าท่านจำเป็นจะต้องมีอินเตอร์คูลเลอร์เพิ่มนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ท่านจะไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นเรามองว่าอินเตอร์คูลเลอร์เป็นตัวที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับ การที่จะอัปเกรดเครื่องยนต์ชุดนี้นะครับ ไม่ใช่ที่เทอร์โบนะฮะแต่จะเป็นที่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สเปคของตัว bi-turbo นี้นะครับก็สอบถามเข้ามาทาง Facebook หรือ Line ได้นะครับเราจะตอบปัญหาตัวนี้กับท่านพร้อมกับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องความเสียหายของเทอร์โบนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาซึ่งเราจะมีบริการจุดนี้ให้กับท่านนะครับ ถ้าท่านชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ